ไปลูกสะกด
ขอ แอ อา ขา
กอ
กอ
เอ
เอ เก ขาเก
เก ใช่ลูก ต่อไปสะกดคำนี้
ฝอ อา ฝา ถอ โอ โถ
ฝา
ฝาโถ
โถ สอ
สอ อา สา
ทอ
ทอ โอ โท
สา
สาโท
สาโทนะ ไม่ใช่สาธุนะลูกนะ
<laughs>
ต่อไป สอ
สอ อี สี
ดอ
ดอ อำ ดำ
สี
ดำ
สีดำ อ่านด้วยลูก อ่านเต็มประโยคด้วย
หอ ผอ เอาเผา
เผา ปอ
ปอ อา
ป่า
ป่า ไม้เอก ป่า เผาป่า
ป่า ต่อไปลูก ดอ
ดอ อู ดู
ขอ
ขอ
เอและอาคือสระเอา
ขอ
ขอเอา
เอาเขา
ดู
เขา
ดูเขา
ดูเขา
ต่อไปคำนี้ง่ายลูก คำนี้
กอ ไอ เอา เกา
ถูกต้อง หอ
หอ อู หู เกาหู
ต่อไปลูก
ขอ อ ขอ ดอ อู ดู ขอดู
ถูก จอ
จอ เอา เจ้า
ไม้
ไม้โท เจ้า
ขอ
ขอ แอ
ไม่ใช่
อา ขา
เจ้า
เจ้าขา
ครับ ต่อไป
ผอ
อา เอและอาคือสระเอา
ผอ เอา เผา ผอ อี ผี เผาผี
ถูกต้องลูก ครับ ต่อไป
ขอ
กอ
กอ
แอ
แอ แก
ไม้
ไม้โท แก้
ขอ
ขอ ไอ ไข
แก้
แก้ไข
เก่งมากครับ ถอ
ถอ อือ ถือ
ขอ
ขอ อ ขอ ถือขอ
ถือขอนะ ไม่ถือตังค์นะ หอ
หอ อู หู
หอ
หอ ไอ ไห
หู
หู ไห บ๊ายบาย